ด้านนี้กำลังจะเริ่มนะครับ เริ่มนะครับนายกอานนท์เอสีส้ม สีชมพูรางหมูอินเตอร์ครับ
ได้แกรู้จักไหมดูไหม ได้ ได้เดินเดินเดินอย่าเบาอย่าเบา ไปเลยไม่เบาอ่ะ ไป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 แล้วเจ้าเจ้าแล้ว
อานนท์เอ
ได้แล้วยิง
ได้สกอร์แล้วครับบ้านไร่นครอินทร์
สุดยอดสุดยอดนะ น้ำน้ำน้ำ เร็วเร็วเร็วน้ำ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  แค่นี้แค่นี้ เริ่มเริ่มเหมือนเดิมเริ่ม
นี้ นายกอานนท์เอจากพิจิตร หมดเวลาสนาม สอง ทีมบ้านไร่นครอินทร์นำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ไปพักไปพักกันแล้ว หมาหมอต้องเร่งนะใจเย็นนะหมาค่อยไปเด้อเดี๋ยวนะมาเร็ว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  ต้องไหลเม็ดได้อยู่เก็บแรงไว้บ้างเก็บแรงไว้บ้าง
รางหมูทวีพลลาภเดโช
เออเดี๋ยวผมใหญ่
ทวีพลก็คืนหลังมาให้ณัฐพงษ์โพธิเกี่ยวขวาไป
ได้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 
โชคชัยบุญชา อดีตกัปตันกำแพงเพชรเอฟซี ทวีพล
ไม่มันมากเลยแต่ถ้าพี่ฝืนผมลากไปอะไรเงี้ยปกติอะไรเกี่ยว สวยมากพี่ทำได้หลายลูกเลยนะเก่งมากเลย
แต่ทุ่มครับทั้งฝั่งรางหมูอินเตอร์ ทวีพลลาภเดโช
พร้อมกันเลยไหม
โดนทำฟาว
พร้อมกันเลยนะห้านาทีแล้วไป
ทรงกิจสามัญเขตกร
ไปไป
เกมเพิ่งเริ่มนะศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับสนามหนึ่ง สีม่วงสีชมพูรางหมูอินเตอร์ครับ ฟรีคิก โดยทรงกิจสามัญเขตกรครับ ทรงกิจ โอ้โหยิงไม่ได้เรียบร้อยไหม ณัฐพงษ์โพธินลูกสู่เซตพีซ จากการเปิดของทรงกิจสามัญเขตกรครับอดีตศูนย์หน้าของกำแพงเพชรเอฟซีเหมือนกัน หลายปีก่อน หนึ่งศูนย์นะครับรางหมูอินเตอร์ขึ้นนำแล้ว
ไอ้โจ้มันขึ้นมากลางได้
เกมใหม่ครับนายกอานนท์เอ เปิดไกลข้ามฟาก โอ้โหก็เกี่ยวบอลลงได้กระดกหนีมือผู้สาวประตูเกือบไปครับ วีรยุทธ์บุญอ้อมผู้สาวตูลาหมูอินเตอร์
เดี๋ยวห้านาที หมดเลยห้านาทีทั้งเดียวเลย
น้องน้องทีมนี้มาจากอำเภออะไรมาจากอำเภออะไรนายกอานนท์
วันนานี่สักลูกนะ
อำเภออะไรอำเภออะไร
สองลูกก็ได้
ใครส่งข่าวไปใครส่งข่าวไป
ต่อมาเลย
เหรอ
ใช่ มันมามันไม่ใช่มันมันมันขึ้นทางนู้นไง ซ้อนไงมันซ้อนทางนู้นไง แล้วพอแล้ว
ไปได้ไหม
มันไอ้บาสโดนไอ้บาสทางเดียวดิ พอไอ้แจ็คมันซ้อนทางนู้นด้วยอ่ะไอ้บาสคนเดียวตรงเนี้ย
มา เลขสอง
มึงบอลหน้าได้ใช่ไหม
ขอชื่อหมายเลขสองให้หน่อยนะหมายเลขสองไม่รู้ชื่ออะไรหมายเลขสอง
ตองไม่ต้องไปเถียงกับเขา
ทีมเตะมุมของทางฝั่งทีม นายกอานนท์เอง หมายเลขสอง
อ๋อ
เปลี่ยนทีละคนเปลี่ยนทั้งคู่นะไม่ต้องเปลี่ยนหมดเลยนะ
ยิงไปมาวิรยุทธ์บุญอ้อมผู้สาวประตูรับไว้ได้ครับ เปิดไกลมาแล้วครับ
จำไม่ได้ว่าตัวเองใส่อะไร
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมนายกอานนท์เอ คิวีพลออกบอลเร็วไว้ให้กับ
เลขสาม
เล่นลักษณะลูกอันตราย
ไอ้เขาใส่เสื้อผิดเฉยๆเขาจำไม่ได้ว่าใส่เสื้ออะไร
อ๋อ
ลงมาเลย เจ็บเจ็บ
เขาก็กำลังจะลงสนามเหมือนกันแล้วครับ
มารวมมาเริ่มเริ่มหวานหวาน
ฟรีคิก เดชาแก้วคำจันทร์ เดชา เปิด เข้ามาได้ไหม นัทพงศ์โพธินสกัดออกไปได้ครับ หนึ่งศูนย์ครับลำหมูอินเตอร์สีชมพูยังนำอยู่ครับ ไปทุ่มครับเดชาแก้วคำจันทร์ทุ่มไป มาแล้ว กระชากเร็วแล้วครับโอ้โหลูกนี้ สะบัดคืนมาให้กับทรงกิจสามัญไก่กรพาบอลหนีจ่ายมา คืนหลังให้ทวีพลลาบเดโช
ไว้จำไว้
ทวีพลให้ไปที่ โชคชัยบุญพาครับ ลูกนี้แม่บอลมาถึงนัก
ไปหมอไป
ไม่ผ่านครับลูกนี้ มาถึงวิรยุทธ์บุญอ้อมครับ เปิดย้อนมาให้ทวีพลมงชงย้อนมาให้กับ หมายเลขสามครับสมภพแก้วมีสีออกขวาไปโชคชัยบุญทาเบิ้ลมาโอ้จับไม่อยู่ครับ บอลออกเส้นหลังเป็นลูกเตะมุมของรางหมูอินเตอร์ครับ ทวีพลเปิดมา ไม่มีใครอาจจะมาโตกลับบ้างครับเดชาแก้วคำจันทร์สองต่อหนึ่งครับเดชาออกมา ล็อกมาติดได้ไหมยิงไม่ได้ครับติดณัฐพงษ์โพธิน ชุติพลพลคล้ายยิงสวนไปทีวิริยุทธ์บุญอ้อมปัดได้ครับ โอ้โตกันสนุกเลยครับ ทีมนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนายกอนนท์เอ ข่าวว่าเคยเป็นแชมป์ไทยมินิสเตอร์คัพมาด้วย หรือไทยคัพนี่แหละ มวยถูกคู่นะครับคู่นี้ยิงมาวิริยุทธ์บุญอ้อมดักไว้ได้ครับ เคี้ยวมา
เบล
บล็อกทิ้งยิงสวนอีกทีแม่วิริยุทธ์ไม่พลาดครับ มาถึงรอบนี้ก็ถือ วิริยุทธ์บุญอ้อมออกมาให้ณัฐพงษ์โพธิน เปิดมาริมเส้นให้กับทวีพลลาภเดโชให้ไปที่โชคชัยบุญทาไหลต่อไปทางขวา ทันไหม นิพัฒน์หมู่มาก ณัฐพงษ์โพธินโชคชัย อดีตกัปตันกำแพงเพชรเอฟซีโชคชัยบุญทาเลขสิบเอ็ด ณัฐพงษ์โพธินมาที่โชคชัย โชคชัยออกมาทางซ้ายให้กับทวีพลลาภเดโชนี่ก็อดีตกำแพงเพชรเอฟซีเหมือนกัน เปิดริมเส้นมา สมภพแก้วมีสี ชิงมาสวยไหมลูกนี้โอ้ไม่ทันครับเบาไปครับทรงกิจ อดีตศูนย์หน้าแพงเพชรเอฟซีเหมือนกันทรงกิจหมายเลขหก มันแล้วครับคู่นี้ มาได้ไหมลูกนี้จารึกปานเดพอเขากลางไว้ กับเอกพันธ์ยานศรี เปิดมาไม่ผ่านณัฐพงษ์โพธินสกัดจุดผู้ออกด้านข้างไว้ครับ ไม้สายใช้ได้ไหมเนี่ยไม้สาย เช้าดังชัดเจนดี มีนักฟุตบอลหลายทีมบอกไม่ค่อยได้ยินเวลาประกาศเรียก เออไม่ลูกนี้
ได้แล้วท้องง่าย
ฝั่งโน้นก็กำลังสู้กันสนุกกัน สีชมพูบ้านไร่นครเพชร สีเหลืองไร่ซับแตงโม สีชมพูนำอยู่ครับสนามโน้นฝั่งนี้ก็สีชมพูนำอยู่ครับ ไปได้ไหมตรงนี้ บอลมาถึงเอกพันธ์แก้ว แย้มศรีครับเอกพันธ์เข้ากลางไป กับชุติพลพลคล้ายออกมาด้านข้าง เดชา ชุติพลชุติพลพลคล้าย คือหลังมาให้เอกพันธ์แย้มศรีครับเอกพันธ์เข้ากลางมาเต็ด ไปแล้วครับลูกนี้สมภพแก้วมีศรีจังหวะโตกลับบ้างครับสมภพกระชากไปเองครับ สมภพโยกเข้าซ้ายหลายไม้ทวีพลลาบเดโช ยิงมุมแคบโหยเกือบจะเสียบสามเหลี่ยมประตูปฏิกิริยาสุดยอดไวมากครับ สามประตูสัญลักษณ์สิงหะ อย่าลืมนะครับ บอลมันๆเสร็จแล้วดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าพรานกระต่ายสปอร์ตครับ เว้นวรรคครั้งที่หนึ่ง ดูได้แล้วครับ ตอนนี้เข้าไปดูได้แล้วใครมีโทรศัพท์ ทวีพลลาบเดโชเปิดย้อนหลังมา พุ่งมาได้ไหมลูกนี้ชุติพลพลคล้าย ไหลต่อไป ไปกับอนุพลบัวแย้มมาซัดไกลข้ามคานแล้วครับ ยังหนึ่งศูนย์ครับสีชมพูรางหมูวิโตนำอยู่ครับ คลาสสิกมากคู่นี้ เข้ามาถึงรอบนี้มันทุกคู่แล้วครับ วิรยุทธ์บุญอ้อม เปิดลูกนี้ไปถึงสงกิจ สงกิจสามัญเขตก่อนแต่อ้อมตัวมาสงกิจมอง ลาให้โชคชัยยิงโอ้โห เฉียบขาดแล้วครับลูกนี้ เบอร์อะไรโอ้เบอร์อะไรนะ หมายเลขสามครับผมนึกว่าโชคชัย สมภพแก้วมีศรีครับ สองศูนย์แล้วครับ งานหนักของทีม นายกอานนท์เอนะครับ เริ่มเกมใหม่ครับทั้งฝั่งทีมนายกอานนท์เอ จารึกปานเด ให้ชุติพลพลคล้าย ยิงไกลมาไปผ่านณัฐพงษ์โพธินครับ ชุติพลออกขวามา ให้จารึกปานเดจารึกเข้ากลาง ให้เดชาแก้วคำจันทร์โดดบังได้ครับ ฟรีคิกของทั้งฝั่งทีมนายกอานนท์เอง เดชาแก้วคำจันทร์ เดชายิงเข้ามาติด ซ้ำอีกทีแม่ไม่ผ่านครับ บอลยังอยู่ชุติพลพลคลายครับ บุกหนักแล้วครับตอนนี้นายกอานนท์เอ จารึกปานเด ไปที่ทวีพลลาภเดโชเปิดมาติดเดชาแก้วคำจันทร์ เดชา บรรจง แต่งบอล ยังได้อยู่ครับนายกอานนท์เอ ณัฐพงษ์โพธิ ตัดมาเกี่ยวหนีดีครับลูกนี้ทรงกิจให้ง่ายมาที่ สมภพแก้วมีศรีให้โชคชัยไหลต่อไป ให้กับนิพัฒน์หมู่มาก ณัฐพงษ์โพธินมาที่นิพัฒน์ โชคชัยออกมา สงกิจให้ทวีพลลาภเดโช เล่นเร็วมาเลยครับตรงนี้ ล็อกหลบหนึ่งคนสองคนสามคนเรียบร้อยมาโอ้โห หมายเลขสองครับพิพัฒน์หมู่มาก โอ้โหทำประตูที่สามให้กำลังหมูอินเตอร์ นำห่างโอ้งานหนักสามเท่าของทีมนายกอานนท์เอนะครับ โอ้โหเมื่อวานดูเหมือนไม่มีอะไรเลยครับ ลังหมู โอ้วันนี้ ทายพิษมาเต็มๆเลยครับ เริ่มเกมใหม่ครับ ธนุพล คำละหงครับ อ่า ตรงนี้ลูกประจึกวิรยุทธ์บุญอ้อมครับ วิรยุทธ์วางเปิดมาให้กับทวีพลลาภเดโช ไปที่สงกิจครับสงกิจออกบอลเร็วไปทางขวาให้กับหมายเลขสามโอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้ ประตูยังไม่พลาดครับ สัญลักษณ์สิงหะผู้รักษาประตู เริ่มเกมใหม่ครับ จารึกปานเดออกขวามาเอกพันธ์แย้มศรีเอกพันธ์ ครับและแล้วผู้ตัดสินอมรเคยยาปาทวีหมดเวลาการแข่งขัน รอบสิบหกทีมคู่ที่สองสนามหนึ่ง ผลปรากฏว่าครึ่งเวลาแรกทีมรางหมูอินเตอร์ก็สีชมพูนำอยู่สามประตู ต่อศูนย์นะครับลูก แรกณัฐพงษ์โพธินครับหมายเลขเจ็ดลูกที่สองหมายเลขสามสมภพแก้วมีศรี แล้วก็ลูกที่สามเมื่อสักครู่ พิพัฒน์หมู่มากครับ เดี๋ยวไว้สักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ ก็การแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนครับ ร้านค้าทุกร้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านชาบูนี่ของเสียเต้ คุณ นพพล อภิรัตน์นัทธีประสิทธิพรครับ แล้วก็ ร้าน มณีไอศครีมนะ นายกชอบรอดกติกรรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบ้านธงธนาคารธนชาติคุณสุพจน์พรหมสิม แล้วก็ ดาบตำรวจสุเทพแล้วก็ปลาร้านปลายฟ้าหมูกระทะ แล้วพี่ กูลพระเครื่องน่าจะเป็น อาจารย์พิทูลพระเครื่องน่าจะใช่นะแล้วคุณแปะเด็กปั๊ม คุณตอโต๊ดเมาตะกายตึกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ แล้วก็ ร้านค้าสิทธิพรก่อสร้างฮะเต้สิทธิพรวัสดุธรรมรัตน์คอนกรีต ร้านหน่อยนาโนจำหน่ายปุ๋ยยาปลอดสารพิษทีวีคลินิกจำหน่าย ทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ ครบวงจรนะครับแล้วก็ไทยขนมส่งตลาดนัดเช่นกัน ร้าน ทอไทยการแว่นจำหน่ายแว่นตาใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตา สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงติดต่อได้ข้างธนาคารกสิกรไทยครับร้านทอไทยการแว่น ส่วนผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็ได้แก่ร้านพรานกระต่ายสปอร์ตนะครับจำหน่ายเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาอยู่ที่พรานกระต่ายติดร้านบวรกิจนะครับ รวม ทางร้านทอไทยการแว่นด้วยแล้วก็ เอส ที พี ก่อสร้างของคุณนพพลนทีประสิทธิพร จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างรับออกแบบเขียนแบบด้วยนะครับ คุณนพพลนทีประสิทธิพร เจ้าของร้านแล้วก็เป็นผู้ร่วมจัดรายการในครั้งนี้ด้วย